สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะมาตามหวยปู่ร่มโพธิ์ใหญ่นะคะเนาะของปู่นี่เข้าทุกงวดเนาะค่ะ เข้าทุกงวดที่ไปตามนะคะ มีหลุดแค่งวดเดียวนะคะ ตามมานี่ประมาณเจ็ดแปดงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็หลายงวดแล้วของปู่เฉพาะบนบ่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสองเจ็ดกับสามแปดค่ะ วันนี้ก็เลยมาตามให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกน้ำเด้อค่ะเนาะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะงวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนจะได้โตใดเนาะค่ะเนาะ
ผมผมผมลอกออกจากผู้ไปไหม
สองหกสองเจ็ดสองแปดเลขหลักสอง
แม่นค่ะ
ครับ นี่แหละครับ
ถือทั้งล่างทั้งบน
แต่ว่าผม แต่ว่าเลขปูเขาทั้งล่างทั้งบนผมมาอยากโซ่ เป็นหยังจังบ่อยากโซ่อัน เอฟ ซี เพิ่นว่าของเก่าอย่าเอามาโซ่อย่าเอามาให้เบิ่งว่าซั่นผมเลยบ่อยากโซ่
แม่น แม่นคุณตาสั่งพร้อม
เออครับ
เรียกออกแล้วจังมาเว้ากันว่า
ครับเออเออเรียกแล้วก็ไม่เขียนเอามาเว้าเอา
โอ้ย งวดบางนึงปูเว้าดีเด้ ปูเพิ่นบ้านให้เบิ่งเอาเด้อผู้ใดตามปูนี่สิเลขสิเข้าตลอดเนาะค่ะ
เออเรียก
ปูเนาะปูเว้าให้ฟังเลย
ปูเว้าอยู่ให้ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้
แม่น
อันความเว้าปูน่ะ
ปู อืมปูเพิ่นบ้าน
แต่ตามนี้จะได้ซื้อเลขหลายงวดอยู่
บ่ครับ
แม่นเพราะว่าเลขเข้ามาตลอด
ก็ ก็ผมมีบ่โซ่ว่าเป็นหยัง เอฟ ซี เพิ่นว่าเลี้ยวแล้วก็เอามาลง เอามาอ่านเอากัน เลี้ยวแล้วเอามาเขียนเอาว่าซั่นมันบ่แม่นเด้
บ่แม่นเพราะว่าปูว่า เอฟ ซี เอ้ยเพิ่นว่าเนาะคันผู้ใดตามปูอันสิเลขสิเข้าเกียบทุกงวดเนาะค่ะ ปูปูว่าอยู่ค่ะ เอาเอาขึ้นให้ปูเนี่ยนะก็เลยว่าอั่นแต่เขาเจ้าก็บอกตามหลายอยู่ป้าดปูได้ตั้งว่าเก้าหมื่นติ
ก็เงินได้แสนสามผล
แสนสามอู้
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่จักใบปูสี่ใบบ่ปู
ใบหนึ่งถึงรางวัลที่สี่
โอ้ปูถึงรางวัลที่สี่พุ่นน่ะ
ปู ป้า
<laughs>
ด
เออลอตเตอรี่ก็ที่สี่
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกสองหกกันแหละตัวแรกเลย
อู้
ตัวตัวแรก ป้าปูถึงรางวัลที่สี่ป้า
เขาใส่ดินอยู่ที่เก้าหมื่นกว่ามัน
ถือควันเลขหกตัวแต่สองตัวก็ยังยากอยู่
ปาด
หนึ่งพฤศจิกาเนาะ
แม่นเจ้าค่ะงวดเดี๋ยวเอาแขนแขนเลยเด้อปู
เห็นบ่ฮะงวดเลขงวดนี้มีสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
ถ้าไม่มีตัวนี้จะไปซื้อใส่รถเนี่ยเด่นบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับราง
ค่ะ
โอ้บน
เขาคือเขาบนรางไปรถ
ครับ
โอ้ค่ะ
ปูว่าบนอย่างเดียว
ไม่ได้เกี่ยวกับราง
สองมีสองหก
สูตรนี่สูตรบน
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างศูนย์เจ็ด
เอาขั้นว่าพอเกี่ยวกับล่างบัดสามแปดคือเข่าตรงๆแล้วปู
เอามันเขามันเขาทั้งบนทั้งล่างดิ
ค่ะ คูณเอาเนาะปู
เดี๋ยวแต่อันนั้นผู้ที่ซื้อนั่น
พลิกแพงเนาะปูเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่มีผาดเหล็ก
เลขปูให้เท่าไรปูฮะสิบบ่ฮะ
เก้า
สิบเก้าตัวเนาะ เลขปู
เก้าคู่ก็เล่นง่ายปูมีตัวเน้นให้
อืม
เลขวันนี้มีหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดเลขแปดเลขแปดคู่
เหลือแปดคู่
เลขแปดคู่
เลขได้เลขแปดคู่แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ กันมาเลย ค่ะ
เลขกันนี่มีอยู่
เจ้าค่ะโอ้
หนึ่งคู่ สองสามสี่เลขห้าคู่นี่ให้พิจารณาเอารวดเนี่ย
โอ้ปูเน้นให้หาคู่
ค่ะ
เออหาเอาคู่เดียวก็ได้
ค่ะ
แม่นแม่นอยู่ครับ
นี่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 เลขนี่มีมีเท่านี้
อืมครับ
มีสองหกตัวเนี่ยมัน หกเก้าหกเก้า สามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดนี่เลขตัวเนี่ยมัน
โอ้ค่ะ
ถ้าบ่มีสองเจ็ดเก้าอยู่นี่จะไปซื้อเลขติดบน
ค่ะ
ต้องมีหนึ่งตัวบน
ค่ะ
เลขติดเลขเด่นแล้วก็จะซื้อใส่กันพร้อม
อืมครับ เลขเด่นมีสองมีเจ็ดมีเก้า
โอ้มันประมาณน้ำกันมันบ่ค่ะ
บ่เลขมาตัวเดียว
จะมาหนึ่งตัวเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็จับคู่ใส่กันเออ สองหก ลักเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ด คาดว่าเลขออกนี่มากที่สุดคือหกเจ็ดกับสี่เจ็ด
โอ
เล้ขติดเจ็ดได้นี่
ค่ะ
เลขลักเลขลักหกมันมีสองหก กับหกเก้านั่นแหละเลขเลขนี่เก่งๆมีเท่านั้นเลขตัวเก่งๆมัน
โอ้ค่ะ
แต่ว่าซื้อเราให้กลับไปพร้อมอย่าว่าบ่กลับ
โอ้ครับ ครับแม่นอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะเนาะ
โอ้แคปหน้า
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับรางถ้ามันมามันสิมา
แคปหน้าจอ
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งลวด
ค่ะ
ครับ
อืมเอาพิจารณาเบิ่งเอา
อืม ครับ
ผู้
ค่ะ
ท่าน
สนใจแต่สนใจอยู่นี่มันสิถือเลขอยู่เรื่อยอยู่
โอ
แมนค่ะ
้
อืมแต่ว่าสิบ่ผิดซะเลยคือสิบ่แม่นดอกจี
ค่ะก็มีเขาไม่หลุดเนาะปูเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ปูแม่นอยู่
อืม อืม
มันต้องมีมันต้องมีหลุดมั่งล่ะ
อืม
นะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เออมีเท่านั้นพิจารณาเอาผู้ใดมีโชคก็ได้ท่านล่ะ
ค่ะ
ผู้บ่มีโชคเขียนที่ธงให้ใส่ธงให้ก็ไปสี่กิมเด้อ
แม่นอยู่ค่ะ
คนบ่มีโชคอีหลี
แม่นอยู่ค่ะแต่มาเอามาเอาแท้ๆยังบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
อืมอืม
<laughs> มาอัน
สองสองเจ็ดเก้า
ก็สิพากันได้พากันได้จะคนเป็น
เลขเลข
ค่ะ อืม
สูตรนี้บนอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับล่าง
ท่านว่าบนอย่างเดียววัดสามแปดเป็นลงรางอยู่
งวดก้อนเขาทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
มีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ด
เก้าสาม
เอ้าเก้าสามก็แม่นเก้าสามเ
แมน
อืม
ก้าสามหกเก้า
หกเก้าสองหก
โอ้เริ่มมือ
อืม
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะสำหรับปู่ร่มโพธิ์นะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเนาะ ปู่ให้เด่นสองเจ็ดเก้าค่ะ หาตัวมาประกบนะคะ เฉพาะบนไม่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้นะคะ สองหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด นะคะ แล้วก็เก้าสาม หกเก้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลักเจ็ดเป็นส่วนหลายนะคะ เน้นที่สามเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด ค่ะ เนาะ สองหก นะคะ เนาะ ส่วนหลายจะออกตัวเน้นของปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ อ่า ไว้เสี่ยงซื้อใน ไว้เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ เนาะ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบพ้อกันกับนกในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ